สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กันกันกับนุกนะคะ
ค่ะ
ก็จะมารีวิวการเดินทางไปน้ำตก
เปโตะรอสู
สู้ นะคะ ลงคลิปเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็อัดไว้ก่อนนะคะ
อาจจะปีหน้า
คือที่ไหน มันคือที่ไหนนะ มันคืออะไรยังไง
มันคือน้ำตกมีน้ำตกรูปหัวใจ
อ่ะฮะมันอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ อยู่ตากค่ะ
อืม ตอนนี้
ที่ตอนนี้เราอยู่ตาก
เราอยู่ที่ไหนอยู่ตากอำเภออุ้มผางนะคะ
ใช่
ซึ่งการเดินทางเราก็ขับรถมาเองจากพิษณุโลกมาที่ตาก แล้วก็ขึ้นรถต่อจากใน่ตัวเมืองตาก
ใช ใช
มาที่อำเภออุ้มผางใช่ไหม
่ ใช่แบบจากแม่สอดมาอุ้มผาง
ประมาณกี่กิโลนะ
สองร้อยสิบสองกิโลค่ะ ไกลมาก
<laughs> สู้ชีวิตมาก
ผ่านหนึ่งพันเก้าร้อย เอ๊ะหนึ่งพันเท่าไหร่อ่ะกี่กี่โค้งวะ
เราหลับตลอดทางแหละอืม
เอาเหรอ หนึ่งพัน อะไรหนึ่งพันกว่าโค้งค่ะ
คืนเนี้ยเราก็เลยต้องมาพักพักที่อะไรนะ ทัดดาวโฮม
ทัดทัดชายทัชชา
ทัชชา เออ ทัชชาโฮมสเตย์ก่อนหนึ่งคืนเพื่อพักร่าง แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อนะคะ
สไปลุยโคลนเย่
เย่ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวกันกับนุกก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ ก็เป็นห้องพักของเรานะคะ เพราะว่า ที่ทางที่ผ่านมามันแบบเขาทำถนนแล้วฝุ่นมันแบบเป็นไฮไลท์ให้ผมเลย นี่นะคะ อันนี้ปัดฝุ่น Good morning day หนึ่งค่ะทุกคน วันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันนะคะ แล้วเราก็วันนี้วันแรกเราจะเดินไปที่แคมป์ก่อนใช่ไหม
ใช่จ้า ไปแคมป์แล้วก็ไปน้ำตกรูปหัวใจ
อ๋อ อืม ใช่ ซึ่งระยะทางจากที่เราเดินไปจนถึงแคมป์เนี่ยประมาณ ห้ากิโลเมตรเนาะ
อือฮึ
อืม เราจะไปที่น้ำตกรูปหัวใจกันนะจ๊ะ ไปฮะ
เย่เย่เย่
ซึ่งการเดินทางไปน้ำตกนะคะ เราก็จะมีรถจากคำสิงโฮมสเตย์มารับเรานะคะ แล้วก็พาเรามาทานข้าวอาหารเช้าก่อนนะ แล้วก็เดินทางไปอีกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ถึงจะถึงตำแหน่งที่เขาจะปล่อยเราลงเดินนะคะ แล้วก็เดินต่อไปแคมป์อีก ห้า กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแบบเป็นป่าทั้งสองข้างทางเลย สดชื่นมาก แล้วก็แบบขรุขระนิดหน่อย แต่ก็สนุกดีนะคะ ก็เตรียมร่างกายอะไรไปให้พร้อมนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะคะ
อันนั้นคือทางเข้าของเราใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อ้าวทางไหนนะทางทางไหนกันแน่นะ
ก่อนเดินทางไปแคมป์เนี่ยเราก็มีการจัดของกันนิดหน่อยนะคะ ก็เพื่อความสะดวกในการเดินทางไปนั่นแหละ
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมเลยค่ะ แต่ก็พร้อมค่ะ เดี๋ยวฝนจะมาแล้วค่ะ ถ้าไม่พร้อมเนี่ย ก็จะโดนฝนตกไล่ละ
ทุกคนการเดินทางไปไม่ว่าจะไปแคมป์หรือไปป่าหรือไปน้ำตกเปตุโกหรือไปดอยสามหมื่นอ่ะคือทางอ่ะก็มันจะแบบเป็นโคลนนะคะสลับกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนสิ่งที่ควรมีก็อ่ะอย่างน้อยก็อ่ารองเท้าที่กันน้ำหรือกันโคลนนะคะแล้วก็หรือใครแบบ
วันนี้เราก็
adventure ก็ลุยน้ำไปแบบกันได้เลยนะคะก็สนุกดีเนาะแต่ก็อาจจะหนาวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ระหว่างทางจะมีฝนตกบ้างนะคะก็แนะนำว่าให้เตรียมเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะก็เดินไปฮะก็อีกประมาณห้ากิโลเนาะกว่าจะถึงซึ่งระหว่างนั้นน่ะเราได้อยู่กับกับแต่ตัวเองมากๆเลยนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่าได้พูดถึงเลยนะคะก็คือไม่มีเด้อก็ค่อยๆเดินกันด้วยนะคะซึ่งวันที่กันไปเนี่ยก็คือโชคดีมากฝนเนี่ยไม่ได้ตกแต่ว่ามีปล่อยเป็นช่วงๆแต่ว่าไม่ตกหนักแต่ว่าไกด์เนี่ยเขาบอกว่าการเดินทางไปป่าเนี่ยก็คือความจริงอ่ะมันต้องให้ฝนตกนะมันจะได้สนุกรองเท้าเราจะได้ติดลมนะคะซึ่งการเตรียมกำลังขาการเตรียมตัวก่อนจะมาเดินป่าณที่เนี่ยก็ควรเตรียมตัวมาให้ดีด้วยระดับหนึ่งเลยเนาะวิวระหว่างทางมันก็สลับไปสลับมานะคะเป็นทุ่งนาชาวบ้านบ้างเป็นป่าบ้างเป็นน้ำเป็นโคลนบ้างนะคะ
เดิน ลุยน้ำกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้วคะ
ไหนก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ครึ่งทางหรือยังคะ เฮ้ยครึ่งทางแล้ว
อ๋อครึ่งทางแล้วไป
ไป
อันนี้ก็ไกด์นำทางบอกว่าหมดทางโคลนแล้วนะคะแล้วก็ถอด ถุงกันโคลนกันนะคะ
เขาเรียกว่าจุดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ดูเก่งอันนี้คือแวะทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่ากินไหมคะ
อ่ะแกะสีแกะสีแกะสี
มันคือข้าวเหนียวแน่ๆเลย อุ๊ย มันคือข้าวสวยค่ะ ไข่ดาวแล้วก็มี กระเพราหมู
นี่อ่ะ
ยอ
อ่ะฮะ
อิ่มแหละ
อร่อยไหมคะ
อุ้ยยังไม่กินเลยค่ะ
โอ้ยยัง
เดี๋ยวนะคะใจเย็นนะ และนี่คือสภาพ โอ้โห เนี่ย
นี่ทุกคนดีใจสุดเจอเพื่อนโดยไม่ได้นัดหมายนะคะหนูอิงกับนินะ
นี่ทำอะไรคะนุ
มันมีกี่อัน
เราต้อง
อันนี้คือต้องมี ใบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผ่านทาง
ผ่านทาง ใบผ่านทาง
อ่า
ก็คือซื้อเต็นท์ก็คือซื้อที่นอน
อ๋อ ที่เราก
ฝนก็ตกลงมาเย
็ เจอฝนนะคะแล้วแล้วฝนก็ตกลงมานะ
้ คือดีใจหรือเปล่าวะ
ต้องดีใจใช่ไหม
<laughs>
เจอป่านี้มันต้องให้ฝนตกใช่ไหม
ดีใจแหละ ดีใจ
อันนี้ถึงที่พักนะคะ
เหนื่อยมากค่ะ ยังหาจุดกางเต็นท์ไม่ได้เลยค่ะเนี่ย
คือรอจุดกางเต็นท์ ทำไม อ่าค่ะตอนนี้ก็เริ่มเทส
ของกินยังไม่หมด
นะคะ
แล้วก็ได้เวลากางเต็นท์ของเรานะคะ ก็ทางที่พักโฮมสเตย์เขาก็มีการจัดให้แล้วก็ช่วยเรากางเต็นท์ด้วยเนาะ พอเรากางเต็นท์กันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางไปน้ำตกปิตุโกหรือน้ำตกปิโตลอซู หรือที่รู้จักกันก็คือน้ำตกหัวใจแห่งอุ้มผางนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งทางเนี่ยไม่เหมือนในรีวิวเลยก็คือชันนะคะ ค่อนข้างที่จะชันแต่ว่าไม่ชันเท่าไปดอยสามหมื่นนะคะ ก็ นะก็เออเตรียมตัวเดินทางได้นะคะ ก็จะแบบมีหินมีผา มีนู่นมีนั่น แต่ว่าวิวเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ซึ่งตอนตอนที่กันไปอ่ะก็คือมันน้ำน้ำค่อนข้างน้อย มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เห็นเป็นรูปหัวใจที่แท้จริงนะคะ แต่ว่าก็โอเคยังเห็นเป็นน้ำตกรูปหัวใจอยู่นะคะ ซึ่งเหนื่อยมากนะคะ ก็เตรียมรองเท้าที่แบบมีดอกยางดีๆนะคะ ไม่งั้นอ่ะเสี่ยงต่อการลื่นได้ง่ายๆมากเลย
ไปอาบน้ำมาเหรอ ที่หายไปนานๆคือไปอาบน้ำมา
เหนื่อยมาก
แล้วก็ถึงเวลาอาบน้ำของเราแล้วจ้า บอกเลยน้ำเย็นชื่นใจมากฮะ
อันนี้ อันนี้คืออาบน้ำนะคะ อันนี้คือพรีเซนเตอร์อะไรนะ อันนี้คือเอาเล่นน้ำกันนะคะ วิธีสระผมนวดนวดนวด เอา
ล้างนะคะล้าง
นะคะ
ไม่หมดไม่หมด นอนนอนนอน โดนทักษะลอยตัว ไม่ทักษะลอยตัว ไม่ใช่ ค่ะคือหมอนเป่าลม
อ่าฮะ
เราเป่าเองนี่คือโคตรแบน โอ้ย พงยัง
ยัง <laughs> ไม่มีความพองอยู่เลยโถเพื่อนรัก สู้ๆนะ โอ้สุดยอดนุกกี้
<laughs>
เอาได้แล้ว ขอบคุณค่ะอันนี้คือนุกเป่าให้เรานะ
นี่ไง ใช่ก็คือแบบ
เราไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
นอนปุ๊บแฟบเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะนุก
ตอนนอนก็ต้องระวังลมออกด้วยนะคะต้องนอนนอนก็ต้องคอยดูด้วย
<laughs> เอาแฟมก็ตื่นแล้วเป่าอีกเงี้ย
ใช่
อันนี้คือมื้อเย็นนะคะ
ยังไม่ได้กับข้าว
ว้าว
ว้าว
น่ากินมาก น่ากินทุกอย่างเลย ไม่รู้ว่าหิวหรือว่า
ยอด
อะไร กินท่ามกลางเมฆหมอก เอาวันทูที
หนึ่งสองสาม
ว้าว
ตื่นมาจิบกาแฟตอนเช้าท่ามกลางเมฆหมอกนะคะทุกคนคือดีเวอร์นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะ กับไข่ลวกนะคะ อร่อยมากก่อนออกเดินทางกันต่อนะจ๊ะ
ดูน้องอ่ะ
นี่คือสภาพ เราจะไปต่ออีกแล้วนะคะ
ประสบการณ์ในป่า
อันนี้คือยอดที่เท่าไหร่นะคะ
อืม ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงหมื่น
ยังไม่ถึงหมื่น
ที่เราว่าท่อเกินพอแล้วพี่วะ
หัว หัวเปียกแล้ว
อืม
อันนี้คือยอดที่เราจะไปกันนะคะ แต่สภาพ อันนี้คือที่เราจะไป ซึ่งจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อีกอีก
ถึงถึง
อีกกี่ อีก อีกระยะทางอีกเท่าไหร่คะ
เนี่ยทางมา หนึ่งกิโลประมาณนั้น
อันนี้ถึงหมื่นยัง
ยังครับ
ยัง
น่าจะมีเลยเพราะว่าข้างบนนี่มีสอง
แต่เราเท่าไหร่ แต่เราต้องไปเท่าไหร่สามหมื่นถึงจะถึงยอดอันนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้
ยอดนั้นนี่หมื่นห้าที่เรามองเห็นนี่หมื่นห้าครับ
ฮะ หมื่นห้า
อันนี้หมื่นสองตรงนั้นหมื่นห้า สองหมื่นนี่ไปอีกสามหมื่นก็ยังมองไม่เห็นตอนนี้
โอ้โห
ครับ
สู้ไหม
ได้แล้วหมื่นห้านี่วิวโอเคแล้ว
หมื่นห้าก็โอเคแล้วนะ หมื่นห้าก็โอเคแล้วนะ
ใช่
อันนี้เราถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ
จุดชมวิวซึ่งหมื่นห้าหรือยัง
ยังไม่หมื่นห้าหมื่น
อ๋อยังไม่หมื่นห้า
หมื่นห้าคือทางด้านนู้น
นี่จุดชมวิวเฉย
หมื่นห้าคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย บนหัวเราเนี่ย เออ อันนี้คือหมื่นห้า สามหมื่นนี่คือยังไม่เห็นนะจ๊ะสาว
ๆดูวิวไปก่อน
ดูวิวไปก่อนค่ะ
หายเหนื่อย
พักหายใจหายคอ
เหนื่อยมากแต่วิวก็หายเหนื่อยแล้ว
อืม อันนี้น้ำตกรูปหัวใจหรือเปล่า อันนี้ก็คือ ถึงแล้วนะคะหมื่นห้า วิวสวยแต่ก็เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เป็นจุดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ว้าว หมอกสวยจัง แต่ก็เหนื่อยมาก แต่ก็เหนื่อย แต่ก็สวย แต่ก็เหนื่อย <sighs>
เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบ
แต่ก็ควรมาแหละ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบเลยค่ะ
สามหมื่นสู้ไหมฮะ
สู้ค่ะ
รอรับชมนะฮะ
ได้ได้
อันนี้ อันนี้ อันนี้แฟชั่นนิสนะคะ
แฟชั่นนิสต้า
เหนื่อยไหมคะ
แห่งเป
ก็เตรียมตัวเดินทางไปที่ดอยสามหมื่นนะคะเนาะแล้วก็เป็นผู้พิชิตให้ได้นะ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็คือก็ถือว่าไกลนะ เพราะว่าต้องข้ามดอยอีกประมาณสิบกว่าลูกนะคะ แล้วก็ระยะทางเนี่ยมันแบบเป็นทางชันนะคะ ชันแบบแทบจะเก้าสิบองศาเลย แต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันก็สวยอะนะ แล้วเราก็แบบได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ต้องลองนะ
เราเราน่าจะสู้นะคะ สู้
หิวไหม
หิวมากค่ะหิวตลอดเวลา
หิว อันนั้นคือจุดสามหมื่นนะคะ ใช่ไหม ใช่ อันนั้นคือผู้นำทริปของเรานะคะ ซอนะคะ
และแล้วก็ถึงจนได้นะคะสำหรับดอยสามหมื่นของเรา เย้เย้เย้
ขอบคุณค่ะ กินข้าวกลางวัน ที่ยอดสามหมื่นนะคะ นี่นะคะ ผู้พิชิต ดอยสามหมื่น อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ ทำไมถึงเป็นสามหมื่นนะคะ ไม่
สามหมื่นเมตร
ทำไมทำไมถึงเรียกว่าดอยสามหมื่นคะ
ไม่รู้
อันนี้คือไกด์ของเรา
เป็นดอยเป็นลูกเป็นลูกสามหมื่นลูก
สามหมื่นลูก
ตัวนี้สูงที่สุด
อันนี้คือสูงที่สุด อ๋อ โอเค คนอันนี้ก็คือกำลังลงเขาแล้วนะคะ ก็ประมาณจะบ่ายโมงแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังมีหมอกอย่างนี้อยู่ สวยมาก ต้องลองมาดูนะคะ แล้วจะติดใจ
เราก็จะเดินตามไปด้วย
คือ
มันก็ลื่นตลอด
ถอดรองเท้าเดินแล้วจ้ะ เจ็บเท้า ไม่ไหวแล้ว อันยองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็
Yeah.
เราตื่นกันตั้งแต่กี่โมงนะ
ตีห้าค่ะ
ตีห้ามาจัดของนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ ก็ทริปนี้ก็
Happy
เป็นอะไรที่ happy เนาะลำบากแต่ก็ happy ในที่สุด อื ม
Happy ending ค่ะ <chuckles>
happy ending อยู่ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกแล้วก็
ก็ออก
เป็นอะไรที่ท้าทาย เพราะว่าดูรีวิวคลิปต่างๆ ก็คือเขาบอกว่าเป็นทางราบสลับโคลนทางราบสลับโคลนแต่ที่เราไปก็คือ
ชันไม่หยุด
ชันจัด เลยนะคะ
<chuckles> ชันอยู่งั้น
อืม ถ้าใครที่เคยไปภูสอยดาว ไปเขาหลวงอะไรเงี้ย ก็คือ หลบไปเลยอ่ะ อันเนี้ยก็คือ ไปหมื่นห้าแล้ว โอเค
Number one
ถ้าไปต่ออีกถึงสามหมื่นอ่ะ ที่สุดต้องลองต้องลอง
ให้เป็นอันดับหนึ่ง
ให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับความ
ความโหด <chuckles>
ความโหดของทางนะคะ เพราะว่ามันหน้าผาเลย คือ
ชันทุกจุด
มีสิทธิ์มีสิทธิ์เลยได้ ถ้าเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เตรียม
ใช่
เตรียมรองเท้ามา เตรียมอะไรมาดีๆ มา support ร่างกายเรานะคะ แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ควรมาเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ ควรมาค่ะ คำสิงแบบกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ แล้วก็ อะไรนะ แคมป์แคมป์ที่เรา มาอยู่ก็คือแคมป์คำสิง
ใช่ ใช่
ซึ่งไกด์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำดีมาก ทำกับข้าวอร่อยมาก เป็นกันเองมาก แล้วก็แบบสบายๆง่ายๆ น่ารัก น่ารัก ก็
Number one
แนะนำว่าถ้าจะมาก็คือมาติดต่อที่แคมป์คำสิง
แคมป์คำสิงได้เลยค่ะ ในเพจก็มีนะคะ
ในเพจก็มี ใช่ ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะคะ <laughs> มีอะไรอยากฝากอีกไหม
เราต้องออกมาใช้ชีวิตค่ะทุกคน <laughs> ใช้ชีวิตลำบาก
ใช่ ใช้ชีวิตลำบาก ไม่ มันเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นกับข้าวมื้อเช้าก่อนเดินทางกลับนะคะ อืม น่ากินมาก
ไม่พอกินก่อนมันจะน่าเกลียดหรือเปล่า
ต้มจืดแตงกวา
เอาล่ะทุกคนการเดินทางในครั้งนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เราชอบประโยคนี้มากเลย Getting never come from comfort zone ไม่มีอะไรได้มา ถ้าเราแบบยังอยู่ในที่ comfort zone ของเรานะทุกคนออกไปใช้ชีวิตออกไปเที่ยวกันนะจ๊ะ